ก่อนจะไปจัดอันดับกับหน่วยรบพิเศษของสหรัฐผมต้องบอกก่อนว่าในฐานะประเทศมหาอำนาจทางด้านการทหาร แค่เฉพาะกองบัญชาการปฏิบัติการพิเศษของพวกเขาเนี่ยก็มีมากถึงกว่า ห้า หน่วยแล้วนะครับผมมีกองทัพบกอากาศเรือ นาวิกโยธินและขึ้นชื่อที่สุดคือหน่วย Tier One ซึ่งแตกแขนงย่อยออกไปได้อีกกว่า สิบหก หน่วยซึ่งน่าสนใจมากแต่ทั้งนี้ ตรงนี้ก็ยังมีอยู่อีก เจ็ด หน่วยนะที่ทำงานเฉพาะด้านหน่วยข่าวกรองทีมแพทย์สนามและการชี้เป้าก่อนการสังหาร วันนี้ผมจะพาทุกคนนะครับผมไปจัดอันดับกันแบบเต็มๆเลยนะกับทุกหน่วยรบพิเศษของสหรัฐเลยกับ เก้า หน่วยรบพิเศษของกองทัพสหรัฐปี สองพันยี่สิบหก แล้วเราเปิดกันมาด้วยหน่วยรบพิเศษหน่วยแรกเลยนะคือกรีนเบอร์เล่ที่ใครหลายๆคนรู้จักกันหน่วยนี้เนี่ยถูกขนานนามว่าเป็นหน่วยรบที่สร้างคนไว้สู้กับคนเพราะภารกิจของพวกเขาไม่ใช่แค่การรบเองอย่างเดียวแต่คือการสร้างนักรบขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งภายใต้คอนเซปต์นักรบครูฝึกและนักปฏิบัติการทางจิตวิทยาภาคสนามรวมอยู่ในคนคนเดียวพวกเขาต้องเชี่ยวชาญการจัดตั้งกองกำลังสู้กบฏหรือกองกำลังต่อต้านรัฐบาลรวมถึงภารกิจการสนับสนุนพันธมิตรที่อยู่หลังแนวข้าศึกการทำสงครามกองโจรการเข้าไปแฝงตัวในฐานของข้าศึกและการปราบปรามกลุ่มกบฏหรือกลุ่มก่อการร้ายต่างๆให้ได้ในหน่วยเดียวเส้นทางการฝึกของหน่วยนี้ก็ไม่แพ้กับหน่วยไหนๆนะครับผมก่อนจะมาเป็นกรีนเบอร์เล่ได้ต้องมีพื้นฐานการเป็นพลร่มของทหารสหรัฐมาก่อนอย่าง Airborne สายทหารราบเป็นอย่างน้อยระยะเวลา หก สัปดาห์เต็มจากนั้นจึงเข้าสู่การคัดเลือกและการฝึกเฉพาะทางของหน่วย Special Force ซึ่งรวมแล้วใช้เวลาการฝึกยาวนานกว่า สอง ปีทั้งนี้ระยะเวลาของกลุ่มนี้จะขึ้นอยู่กับสายงานที่เลือกและภาษาต่างประเทศที่พวกเขาต้องไปประจำการอยู่ด้วยเพราะหน่วยนี้คือหน่วยการส่งออกบุคลากรไปทำภารกิจอย่างทั่วโลกแต่อย่างนั้นบางสายงานถ้าเลือกตรงกับความถนัดจริงๆก็มีโอกาสจบได้ไวสูงสุดเนี่ยภายในหนึ่งปีเท่านั้นส่วนการฝึกของหน่วยนี้ก็อย่างที่บอกไปว่าโหดสมชื่อพวกเขาต้องแบกเป้หนักสูงสุด สี่สิบห้า กิโลเมตรเดินวิ่งผ่านป่าเขาระยะทางหลายสิบกิโลด้วยกันฝึกยิงปืนระดับสูงการวางระเบิดการเอาตัวรอดเฉพาะหน้ารวมถึงการเรียนสายใช้อาวุธสายแพทย์สนามและสายสื่อสารต้องฝึกในสถานการณ์จำลองรับบทเป็นชาวบ้านท้องถิ่นแล้วค่อยๆเปลี่ยนกลุ่มชาวบ้านให้มาเป็นกองกำลังกองโจรต่อต้านศัตรูให้ได้จริงๆด้านอาวุธประจำกายก็มีหลายอย่างที่อยู่หน้างานทั้งปืน เอ็ม โฟร์ ปืนสกาจากเบลเยียมยิงได้ไกล แปดร้อย เมตรรองรับกระสุนเจาะเกราะและกระสุนแบบแตกกระจายและปืนสไนเปอร์ปืนลูกซองและอาวุธเฉพาะทางอื่นเพื่อให้ครบมือสำหรับทุกสถานการณ์ส่วนเทคโนโลยีช่วยรบก็ใช้ตามมาตรฐานของกองทัพสหรัฐทั้งวิทยุการสื่อสารเข้ารหัสอย่าง เอ เอ็น พี อาร์ ซี หนึ่งหกสาม ระบบแผนที่ดิจิทัลที่มองเห็นตำแหน่งตัวเองและพันธมิตรแบบเรียลไทม์กล้องมองกลางคืนและกล้องจิ๋วสำหรับภารกิจสอดแนมและลาดตระเวนซึ่งที่ผ่านมากรีนเบอเร่เคยเข้าร่วมปฏิบัติการสำคัญมาแล้วมากมายนะครับผมตั้งแต่สงครามเวียดนามในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ความขัดแย้งในปานามา หนึ่งพันเก้า ร้อยแปดสิบเก้า ภารกิจสนับสนุนในเอลซัลวาดอร์ สงครามในอัฟกานิสถาน และสงครามในอิรักปี สองพันสาม จนถึงปัจจุบัน ก็ยังมีการแฝงตัวและปฏิบัติการร่วมกับพันธมิตรในการรับมือกับกลุ่มก่อการร้ายอย่างทั่วโลกทั้งฟิลิปปินส์ แอฟริกาฝั่งตะวันออก ซีเรีย เยเมน และพื้นที่ตึงเครียดอื่นๆแบบทั่วทุกมุมโลกเลยนะ หน่วยที่สองที่ทุกคนรู้จักกันดีอีกเช่นเคยนะครับผมกับหน่วยเรนเจอร์ ซึ่ง character ของเขาเนี่ยคือหน่วยจู่โจมเร็วแบบระยะสั้นและยิงแรง และมักจะเป็นกำลังหลักที่บุกก่อนใครเพื่อน ซึ่งถ้าเป็นสมัยก่อนก็เปรียบได้กับหน่วยทะลวงฟัน เพราะถือว่าเป็นด่านแรกในการเข้าไปกำจัดศัตรูและเปิดทางให้กับกองกำลังหลักตามเข้ามากำลังรบของหน่วยเรนเจอร์เนี่ยจะฝึกเน้นหนัก ด้านของการจู่โจมการบุกช่วยเหลือตัวประกันการยึดสนามบินยึดสะพาน และจุดยุทธศาสตร์สำคัญของศัตรู รวมถึงภารกิจลาดตระเวนเชิงรุก การเสริมกำลังให้กับหน่วยรบอื่นๆและภารกิจคุ้มครองบุคคลสำคัญต่างๆ เส้นทางการจะเข้าเป็นหน่วยรบพิเศษเรนเจอร์ได้ จะแบ่งเป็นสองเฟสโดยพื้นฐานเนี่ยจะมีสิทธิ์เข้าได้ต้องเริ่มจากการเป็นทหารบก และผ่านหลักสูตรพลร่มมาก่อนถึงจะมีสิทธิ์เข้าเฟสแรกของเรนเจอร์ที่ใช้ระยะเวลาประมาณสองเดือน เพื่อเน้นทดสอบสมรรถนะทางร่างกายความอึดความทนการเดินทางไกลแบกเป้หนัก ฝึกการนำทางเอาตัวรอดฝึกวางระเบิดฝึกยิงปืนและฝึกโหดสุดๆ คือการอดหลับอดนอนแบบต่อเนื่องกันเนี่ย จากนั้นเฟสที่สองอีกประมาณสองเดือนก็คือช่วงที่เรียกว่า Ranger School รอบนี้ต้องสู้กับทั้งร่างกายและจิตใจแบบเต็มที่นะครับผมฝึกการเอาตัวรอดภายใต้ความหิว และความเมื่อยล้าฝึกยุทธวิธีการรบในภูมิประเทศโหดๆทั้งป่าภูเขาพื้นที่ชุ่มน้ำต้องเดินแบกเป้หนักกว่า สี่สิบ กิโล เดินทางสู้เป็นระยะสะสมไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อย กิโล ภายใต้แรงกดดันและระยะเวลาที่จำกัดซึ่งคนที่จะผ่านไปจริงๆเนี่ยก็คือคนที่ทั้งแข็งแกร่งทั้งอึดและไม่ยอมถอยกลางทางและในสภาพแบบนี้ก็ยังต้องวางแผนการรบวางแผนโจมตีและเอาตัวรอดในป่าไปพร้อมกันอีกด้วย ด้านของอาวุธก็ใช้มาตรฐานเดียวกันกับหน่วยรบพิเศษจากสหรัฐส่วนใหญ่จะเป็นปืน เอ็ม โฟร์ และสกา ส่วนปืนซุ่มยิงก็ใช้ตระกูล เอ็ม หนึ่งหนึ่งศูนย์ และ เอ็ม สองศูนย์หนึ่งศูนย์ ที่ยิงได้ไกลถึงหลักพันเมตร และมีบาเลต เอ็ม แปดสิบสอง สำหรับยิงหวังผลไกลระดับประมาณ สองพัน เมตร ครอบคลุมทั้งภารกิจซุ่มยิงทำลายยานเกราะหรือเป้าหมายสำคัญระยะไกล เทคโนโลยีช่วยรบก็ตามสไตล์ทหารสหรัฐยุคใหม่ใช้ระบบอย่าง Net Warrior System ที่แสดงแผนที่และตำแหน่งของตัวเองกับเพื่อนร่วมรบบนมือถือหรือแท็บเล็ตแบบเรียลไทม์รับคำสั่งจากผู้บังคับบัญชาการได้อย่างทันทีโดยที่ไม่ต้องวิ่งกลับเข้าไปฟังคำสั่งเอง พร้อมด้วยกล้องมองกลางคืนกล้องตรวจจับความร้อนวิทยุสื่อสารยุคใหม่ที่ส่งได้ทั้งเสียงข้อมูลและภาพรวมถึงโดรนขนาดเล็กสำหรับสอดแนมซึ่งตอนนี้กลายเป็นมาตรฐานของหน่วยรบพิเศษสหรัฐไปแล้วซึ่งในความที่หน่วยเรนเจอร์นะครับผมถูกตั้งขึ้นมาตั้งแต่ในช่วงของสงครามโลกครั้งที่สองพวกเขาเคยผ่านมาทั้งสงครามเกาหลีสงครามเวียดนามปฏิบัติการยึดสนามบินที่เกรนาดาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม ปฏิบัติการที่ปานามาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า การรบในโซมาเลียปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม รวมถึงสงครามในอัฟกานิสถานหลังปี สองพันหนึ่ง และยังมีรายงานว่ามีส่วนร่วมในปฏิบัติการรบร่วมกับพันธมิตรอย่างอิสราเอลในการรับมืออิหร่านและกลุ่มก่อความไม่สงบตะวันออกกลางหลายครั้งที่ผ่านมาด้วยนะ อันดับที่ สาม บอกได้เลยว่าวินาทีนี้ไม่รู้จักไม่ได้แล้วนะครับผมนั่นก็คือทีม Navy SEAL หน่วยปฏิบัติการพิเศษประจำกองทัพเรือสหรัฐหนึ่งในสามหน่วยรบพิเศษหลักของกองทัพเรืออเมริกา ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นหน่วยที่คัดคนเข้ายากที่สุดอีกแห่งหนึ่งของโลก คนที่จะเข้ามาได้ต้องเป็นระดับหัวกะทิเชี่ยวชาญการรบทั้งทางอากาศทะเลและภาคพื้นดิน ใครผ่านการคัดเลือกมาได้เนี่ยเรียกเลยว่าเป็นหนึ่งในคนที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้ Navy SEAL นะครับผมจะเน้นภารกิจลับ การจู่โจมแบบรวดเร็วในแนวหลังข้าศึก ขึ้นบกยึดจุดยุทธศาสตร์ยึดเรือกลางทะเลโดดน้ำดำน้ำลอบเข้าไปหาข่าวและชี้เป้าทำลายเป้าหมายสำคัญของศัตรูซึ่งถ้าได้เป็นซีลของสหรัฐเนี่ยต้องบอกเลยว่าสบายไปทั้งชาติเพราะแค่เงินเดือนกับสวัสดิการนะครับผมทั้งค่าอาหารค่าเช่าบ้านค่าเสี่ยงภัยและยังไม่รวมโบนัสก็ถือว่าดีมากเลยโดยซีลระดับมือใหม่จะมีเงินเดือนเนี่ยเฉลี่ยอยู่ที่ราว สี่พัน ดอลลาร์ต่อเดือนส่วนซีลระดับอาวุโสที่มีประสบการณ์กว่า สิบ ปีขึ้นไปเงินเดือนเนี่ยสามารถพุ่งสูงขึ้นไปถึงกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน ดอลลาร์สหรัฐต่อเดือนได้เลยนะหรือตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ สามแสนแปดหมื่น บาทต่อเดือนถือว่าโหดมากแต่ก็เอาไปเถอะนะครับผมเพราะผมดูจากรายการฝึกแล้วเนี่ยมันหนักเหมือนไม่ใช่คนเลยนะโหดเกินการฝึกนั้นใช้เวลายาวนานกว่า สอง ปีกับ หก เดือนแบ่งหลักๆเป็น สาม เฟสโดย หก เดือนแรกจะเน้นการปรับสภาพร่างกายฝึกดำน้ำต่อสู้และการรบภาคพื้นดินไฮไลท์คือ Hell Week สัปดาห์ทรหดที่แทบไม่ได้นอนตลอดทั้งสัปดาห์พักรวมกันในเพียงแค่ สี่ ชั่วโมงเท่านั้นเวลาที่เหลือเนี่ยต้องวิ่งบนชายหาดแบกเรือยางแช่น้ำเย็นจัดแบบต่อเนื่องซึ่งทั้งหมดนี้เรียกว่าการทดสอบจิตใจนะครับผมจากนั้นที่เหลือก็จะเป็นการฝึกเฉพาะทางทั้งหมดนะแบ่งเป็นหมวดพลซุ่มยิงหมวดอาวุธสั้นหมวดสื่อสารและหมวดเก็บกู้ระเบิดโดยแต่ละคนจะถูกคัดให้ไปต่อยอดในสายที่เชี่ยวชาญของตัวเองอาวุธหลักๆของซีลที่อยากให้โฟกัสคือปืนไรเฟิล Mark สิบแปด ซี คิว บี อาร์ ที่ออกแบบมาเพื่อรบในพื้นที่แคบโดยเฉพาะเสริมมาด้วยปืนกลเบาอย่าง Mark สี่สิบหก และ Mark สี่สิบแปด ที่มีระยะวางผลในการยิง หนึ่งพัน เมตรแม้จะเป็นปืนกลเบาแต่ก็อัดไฟได้หนักหน่วงเลยทีเดียวนะกับปืนทั้งสองตัวในระยะนี้ส่วนปืนไรเฟิลซุ่มยิงก็มีทั้ง Mark สิบสาม โหมดเจ็ด Sniper Rifle ที่มีระยะสังหาร หนึ่งพันสามร้อย เมตร และตระกูล Barrett เอ็ม แปดสิบสอง และ เอ็ม หนึ่งศูนย์ เจ็ด ที่ใช้กระสุนเจาะเกราะยิงทำลายยานยนต์และเป้าหมายแข็งแกร่งได้ไกลถึงกว่า สอง กิโลปืนพกประจำกายที่เห็นใช้บ่อยก็จะเป็น Glock สิบเก้า จากออสเตรีย ส่วนด้านเทคโนโลยีช่วยรบของซีลจะมีทั้งเฮลิคอปเตอร์และเครื่องบินรบคอยสนับสนุน มีเครื่องมือใช้แบบระบบสื่อสารแบบเข้ารหัสที่เชื่อมต่อกับดาวเทียมโดยตรง กล้องมองกลางคืน กล้องตรวจจับความร้อนเลเซอร์ชี้เป้า ที่ใช้กำหนดเป้าหมายเพื่อการโจมตีทางอากาศ ระบบนำทางด้วย จี พี เอส แผนที่ดิจิทัลบนแท็บเล็ต รวมถึงโดรนขนาดเล็กสำหรับลาดตระเวนและหาข่าวจริงในพื้นที่ โดยที่ผ่านมาหน่วยซีลของสหรัฐผ่านสมรภูมิมาแล้วเนี่ยนับไม่ถ้วนทั้งสงครามเวียดนามที่รบในป่าแม่น้ำทะเลสาบปฏิบัติการในปานามาปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า ปฏิบัติการในโซมาเลียปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม สงครามในอิรักและอัฟกานิสถาน ในการตามล่ากลุ่มตาลิบันและกลุ่มอัลกออิดะห์รวมถึงปฏิบัติการช่วยเหลือตัวประกันจากโจรสลัดโซมาเลียและภารกิจลับที่ไม่ถูกเปิดเผยอีกนับสิบสมรภูมิรบเลย
More time. I said I got this, no, Of this radio pop shit. I drop this, turning back the clock to watch it. I cop it, said knock knock, I'm on this.
อันดับที่ สี่ ก็ยังเป็นตระกูลจาก Navy SEAL นะครับผมแต่รอบนี้คือหน่วย SEAL Delivery Vehicle หรือ เอส ดี วี ที ทีม SEAL Delivery แบบส่งถึงที่ประจำการหลักๆนะมีอยู่แค่ สอง ที่เท่านั้นนะครับผมคือฝั่งฮาวายในมหาสมุทรแปซิฟิก และฝั่งแอตแลนติกใกล้กับยุโรปโดยหน่วยนี้เนี่ยจะเชี่ยวชาญการรบในใต้น้ำโดยเฉพาะ จุดเด่นของ เอส ดี วี ที คือการใช้เรือดำน้ำจิ๋ว เอส ดี วี เป็นยานใต้น้ำสำหรับพานักรบซิลเนี่ย สี่ถึงหก นายลอบเข้าเขตศัตรูแบบเงียบที่สุด หลบทั้งเรดาร์เซ็นเซอร์และโซน่าของเรือรบ ใช้มอเตอร์ไฟฟ้าเสียงเบาทำให้ตรวจจับได้ยากมาก ภารกิจของหน่วยนี้คือการแทรกซึมเข้าไปขึ้นฝั่งในเขตหวงห้ามท่าเรือหรือฐานทัพของข้าศึก เพื่อสอดแนมพื้นที่และใช้ความสามารถก่อวินาศกรรมวางทุ่นระเบิดหรือการจมเรือรบของศัตรูทิ้ง นี่คือข้อได้เปรียบของมนุษย์กบในใต้น้ำที่ถ้าได้คนมีฝีมือดีๆนะครับผมหน่วยเล็กๆ เพียงไม่กี่นายเนี่ยก็สามารถสร้างความเสียหายระดับใหญ่ให้กับกองทัพศัตรูได้เลยเพราะในช่วงของสงครามโลกครั้งที่สองถ้าใครยังจำเหตุการณ์หน่วยคอมมานโดใต้น้ำของอิตาลีได้ ผลงานของพวกเขาเคยทำให้เรือรบของกองทัพเรือราชนาวีอังกฤษเสียหายไปได้ถึงสองลำจากกับดักระเบิดที่แอบไปวางไว้ใต้ท้องเรือ ในท่าเรือเมืองอเล็กซานเดรีย เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด ทั้งนี้ระยะเวลาการฝึกของสายนี้เนี่ยก็เท่ากับซิลทีมหลักเลยนะคือประมาณ สอง ปี หก เดือน แต่ว่าหน่วยซิล Delivery Vehicle เนี่ยจะถูกบวกเพิ่มไปอีกประมาณ สาม เดือนเพราะต้องเรียนหลักสูตรดำน้ำเชิงยุทธวิธีแบบเฉพาะทางล้วนๆการฝึกจะเน้นความทรหดใต้น้ำที่เต็มรูปแบบ มีทั้งการฝึกนอนในน้ำเย็นหลายชั่วโมง ฝึกยุทธวิธีการใช้ชุดดำน้ำแบบ rebreather ที่ไม่มีฟองอากาศโผล่ขึ้นมาผิวน้ำ ฝึกบังคับยานใต้น้ำอย่าง เอส ดี วี ในสภาพน้ำที่มืดสนิทมองอะไรไม่เห็นเลย ต้องอาศัยแต่เครื่องนำร่องโซน่าและเรดาร์รวมถึงการฝึกขึ้นลงจากเรือดำน้ำในสภาพลมแรงคลื่นแรง จนทำให้สายนี้เนี่ยถูกมองว่าเป็นสายที่โหดที่สุดของตระกูลหน่วยซิลจากกองทัพเรือแห่งสหรัฐส่วนอาวุธประจำกายหลักๆก็คงยังใช้ปืน เอ็ม โฟร์ เหมือนซิลทั่วไปแต่เพราะเป็นทีมก่อวินาศกรรมและจัดการทุ่นระเบิดใต้น้ำจึงต้องมีความเชี่ยวชาญงานด้านระเบิดเป็นมาตรฐานไปพร้อมๆกันด้วยนะครับผมด้านเทคโนโลยีก็อย่างที่พูดไปบ่อยๆคือยานใต้น้ำ เอส ดี วี ก็จะมี Mark แปดที่ใครหลายๆคนเนี่ยเคยเห็นอยู่ติดบนเรือดำน้ำชั้นลอสแอนเจลิสและเวอร์จิเนียเพื่อใช้ลำเลียงนักรบทีมซิลหรือรุ่นใหม่ๆหน่อยก็จะเป็น Mark สิบเอ็ด ที่ใช้ระบบโซน่านำทางขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าระยะทำการไกลสุด สิบห้า ไมล์ทะเลหรือประมาณ ห้าสิบห้า กิโลเมตรยาวนาน สิบสอง ชั่วโมง ซึ่งก็เพียงพอแล้วสำหรับการจะลอบเข้าไปถึงหน้าบ้านฐานทัพเรือของศัตรูแบบเนียนๆนะ ส่วนภารกิจที่เคยเข้าร่วมก็มีทั้งสงครามอ่าวเปอร์เซีย สงครามอิรักปี สองพันสาม ภารกิจนอกชายฝั่งโซมาเลียในปีเดียวกัน และการรบในอัฟกานิสถานนะครับผม